ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีชวนชมมาแนะนำให้ดูนะครับผมว่าชวนชม เรา ต้องทำแบบไหนบ้างอย่างไร อย่างต้นนี้นะครับผมอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดินเสร็จเมื่อกี้นะครับผมหลังจากที่ พาเจ้าบ่าวไปพบคุณหมอนะครับผมคุณหมอก็ได้ให้น้ำเกลืออีกเช่นเดิมแล้วก็ฉีดยาให้อีก2 เข็มนะพรุ่งนี้ไปอีกนะก็ร่างกายดีขึ้นนะครับผมแต่ยังกินอะไรไม่ได้ครับผมน้ำก็ยังกินไม่ได้เนาะโอเคขอบคุณนะครับผมที่เป็นห่วงเจ้าบ่าวขอบคุณที่มีเมตตาต่อเจ้าบ่าวขอบคุณพี่มากๆครับผมที่ไทยเข้ามาถามขอบคุณที่โทรเข้ามาด้วย มาดูชมกันชวนชมต้นนี้เป็นชวนชมที่ปล่อยให้ดูโทรมๆหน่อยนะอันนี้ผมมาขยับเปลี่ยนดินจะเป็นไม้ที่ต้นโต ชวนชมไม้สีก็หลายท่านถามว่าจะต้นโตได้แค่ไหนก็รู้ว่าแค่ไหนนะเราก็เคยเจอแล้วใช่ไหมว่าต้นโตๆจะโตมากๆนะครับผม อันนี้ชวนชมต้นนี้จะดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าจะไม้ขาดการดูแลแล้วก็บางดอกก็จะมียังมีหนอนเจาะอย่างนี้นะยังมีหนอนลงก็เด็ดทิ้งไปอันนี้เด็ดทิ้งทั้งต้นเลยเหลือ แค่นี้เอง ดอกก็ต้องพูดถึงชวนชมเวลาออกดอกจะเต็มต้นในลักษณะแบบนี้นะครับผมชวนชมเหล่านี้จะเป็นชวนชมที่ถูกใช้ปุ๋ยเร่งดอกฉีดนะครับผมปุ๋ยเร่งดอกฉีดที่ผม เอามาให้ดูว่าในชุดนะอันนี้เด็ดทิ้งนะหนอนลงเยอะหน่อยจะอยู่ในชุดสองตัวด้วยกันอยู่ที่240 บาทนะครับผม อันนี้เด็ดทิ้งเยอะมากนะถ้าไม่เด็ดทิ้งอะเต็มต้นเวลาบานเนี่ยสวยมากๆถ้าหนอนไม่ได้งานก่อนนะครับผม แล้วน้องสาวเจ้าบ่าวจะพาเจ้าบ่าวโอเคอีกแบบหนึ่งที่ชวนชมที่เราไม่เลี้ยงดูที่ไม่สมบูรณ์ดินธรรมดาที่ผมใช้นะ เวลาไม้ออกมาก็จะลักษณะแบบนี้เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์และไม่สวยนะครับผมไม่สวย ถึงจะมีช่อดอกออกมาก็ไม่สวยขาดการดูแลการบำรุงใบเบยก็ไม่มีไม่ออกให้ด้วย ชวนชมพี่ขยับมาเปลี่ยนดินอันนี้ไม้สมๆแบบนี้นะเอามาเปลี่ยนดินแบบนี้ก็จะมีช่อดอกแล้วก็มีใบจัดแกมมาด้วยอันนี้ก็ในถุงดำผมก็ขยับมาลงกระถางแล้ว ท่านถามมานะต้นนี้มีหลายอยู่มีพอได้อยู่เด้อจะว่ามีหลายอยู่ไหมพอได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ก็เปลี่ยนดินวันนี้อาจจะดอกไม่สวยเท่าไหร่ตัวนี้อาจจะดอกไม่ค่อยสวยแต่ว่าเป็นไม้ที่เรามาเปลี่ยนดินแล้วไม้จะสมบูรณ์ไม้สมบูรณ์ จะทำให้ดอก สวยตามไปด้วยนะอันนี้ยังไม่สมบูรณ์เพิ่งเปลี่ยนดิน เพิ่งออกจากถุงดำต้นยังเล็กอยู่ ไม้ที่ทำก่อนหน้านี้อันนี้เปลี่ยนดินก่อนหน้านี้แล้วต้องเปลี่ยนมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอันนี้ดินหมดสภาพอันนี้คือดินหมดสภาพจะมีวัชพืชเกิดขึ้นเยอะแต่ก็จะมีทั้งช่อดอกแล้วก็ใบออกมาแต่ว่า เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จผมจะเปลี่ยนดินต้นนี้ต้นนี้ผมเปลี่ยนเมื่อกี้เช่นกัน นะก็มีช่อดอกมีใบส่วนต้นนี้ไม้ชั้นเดียวก็ยังอยู่อย่างนี้แหละเอาไว้นี่ก่อนนะครับผมส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่ฉีดปุ๋ยเช่นกันแต่ว่าฉีดได้ด้านเดียวไม่ค่อยฉีดด้านนั้น อันนี้จะเป็นกำแพงเศรษฐีไม่ต้องถามต้นนี้เพราะว่าเหลือต้นเดียวต้องเผื่อใครชอบกำแพงเศรษฐีเราให้กิ่งโตจะได้ตัดเพิ่มสายพันธุ์ ตอนนี้อันนี้คือหนอนลงนะจริงๆผมได้ยาฆ่าหนอนมาแล้วนะแต่ว่าผมยังฉีดไม่ได้เพราะช่วงนี้จะมีลมที่แรงมากๆนะครับผมลมแรงมากนั่นจะบ่าวมาเยี่ยมโอ้ย ไปแล้วน้องสาวจะบ่าวมาเยี่ยมเจ้าบ่าว เหมือนกันดีๆนะเกิดคอกเดียวกัน ไม้ที่เราทำให้สมบูรณ์ก็คืออย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวอีกหน่อยพอดอกบานเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะเอาปุ๋ยเม็ดลงให้ดูว่าวิธีการใส่ปุ๋ยเม็ดจะทำกันเช่นไรนะคุณลุง ก็อันนี้คือไม้ที่สมบูรณ์ทุกอย่างตั้งแต่การเลี้ยงหัวเลี้ยงตอ จนเอามาเสียบทุกอย่างนะครับผม ส่วนต้นนี้คือเป็นไม้ที่เอามา อนุบาลนะครับผมที่ผมทำให้ดูวันนั้นเห็นไหมเริ่มมีกิ่งงอกออกมาเริ่มมีใบ ออกมานะครับผมใบอย่างนี้ที่แตกมาจากตอเดิมอย่าเอาทิ้งนะเพราะว่าไม้เราอนุบาลอยู่ต้องรอให้ใบเหล่านี้ ให้เราใบเหล่านี้งอกมาโตๆจะได้เร่งการหาอาหารนะการรับแสงนั่นเองรับแสงเพื่อหาอาหารจะได้สร้างเส้นรากเส้นใหม่ขึ้นมา แล้วเราค่อยดึงทิ้งรอให้กิ่งเหล่านี้สมบูรณ์ขึ้นมาก่อนนี่คือการอนุบาลไม้ผมทำแล้วนะใน1คลิปหรือว่า2คลิปไปดูได้ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ขยับมาเปลี่ยนดินอีกเช่นกันเพราะว่าอันนี้หนอนจะลงเยอะมากผมดึงดอกทิ้งจนเกือบหมดต้นนะเหลือแค่นี้เอาไว้ให้ดูบ้าง นะเพราะหนอนลงเรื่องหนอนก็พูดเรื่องหนอนลงจริงๆนะอันนี้คือ ทุกอย่างพูดในสิ่งที่ทำแล้วแล้วก็พูดในสิ่งที่ทำให้ดู ว่าผมมีสวนชวนชมขนาดเล็กที่บ้านนะครับผมสวนชวนชมเหล่านี้เกิดที่บ้านผมเกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกท่านเป็นท่านที่ช่วยเหลือ หากว่ามีทุกท่านช่วยเหลือสวนชวนชมเล็กๆก็ไม่มีที่บ้านผม ก็อาจจะพูดว่าเป็นสวนชวนชมของทุกท่านนะครับผมเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้หากขั้นไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำชมในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเขี่ยเกสรจนมาถึงการเพาะเมล็ดพันธุ์จนมาเสียบจนทำให้ออกดอก
ค่ะ สำหรับรายงานพระป่าเนาะค่ะที่
ผมยินดีให้คำแนะนำทุกเรื่องไม่มีการปิดบังบอกทุกอย่างว่าต้องทำอะไรบ้าง
เพิ่มจำนวนได้เนาะค่ะ แล้วก็มีรายงาน ดังนี้เลยค่ะ
ชวนชมถ้าทำจริงๆ ไม่ต้องปฏิเสธนะเราต้อง มีดินที่ดีเปลี่ยนดินแล้วก็ให้ปุ๋ย
ค่ะมี
นะครับผม
คุณบุญสมเสือพง
อันนี้ก็ ผมเริ่มขยับเริ่มทำงานแล้วนะเริ่มขยับแล้ว
ลูกสาวเพิ่นมาค่ะพร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่น
ช่วงนี้ก็ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปก่อนนะครับผม
1,000 บาท คุณวิไลคุณภาดาเสือพง
จะใช้เงินทุนที่เหลือทั้งหมดที่มีนะครับผมตอนนี้ ก็จะไปกับแก้วนี้ด้วยย่าบาวด้วย
ลูกชายลูกสะใภ้เนาะค่ะพร้อมครอบครัว
นี่คือสิ่งที่สั่งเข้ามาทำยังขาดกระถางนะกระถางยังมาไม่ถึง
500 บาท หลวงตาสุทธิพงศ์
อันนี้คือ
ทีขามโนทีขาสมบัติเพื่อย
สิ่งที่สั่งเข้ามาทำก็มีขุยมะพร้าว
300 บาท
มี
คุณวัชระทำบุญ
ปุ๋ยขี้วัวสั่งเข้ามาก็
หลานชายเพิ่นให้มา
ยังจะมาไม่ถึงรออีกประมาณขี้วัวอีก 30 ถุงแล้วก็
100 บาท คุณนนทวุฒิบุญเรื่องหลานเขยเนาะค่ะ 100 บาท
กระถางอีก 2,000 ใบนะครับผมก็กำลังจะติดตามเข้ามา แกเป็นงบสุดท้ายที่ทำทุน
คุณสิริรัตน์สิริจันนางสาวถาวรศรีเนาะค่ะ
ทุ่มหมดตัวแล้วทีนี้อะไรจะเกิดก็เกิดผมจะเริ่มทำงานหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้กำลังใจผมมา
100 บาท เด็กชายพิชยาทำบุญ เหลนเนาะค่ะเป็นเหลนเนาะ
ช่วงนี้ พอทุนหมดแล้วก็ต้อง
ทำบุญให้กับ
ใช้ไม้เหล่านี้เป็นทุนสร้างทุนต่อเพราะว่าเราก็จะได้มีสวนชวนชมร่วมกันนะครับผมคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาครับผมที่บ้าน
คุณย่าเนาะค่ะ 100 บาท พระมหาธีรพัฒน์ธีรพัฒโน 500 บาท
ข้างๆบ้านนั้นจะเป็นบ้านมีงานนะผมมีงาน
หลวงตาวิรัตที่คำส่งปากเพื่อน200 บาท
พอดีคุณยายแกเสียก็เลยมีเสียงดังหน่อยครับผม
คุณอรวรรณคุณหงปากก้อน 40 บาท
ช่วงนี้ก็ผมเริ่ม
หลวงพี่คิด
มีกำลังใจที่ดีขึ้นนะที่ดีขึ้นเพราะว่า
วัดป่าสมอ 200 บาท
หลายท่านเอ็นดูเจ้าบ่าวทำให้เจ้าบ่าวรู้สึกดีขึ้นนะ
พระครูมงคลรัตนไพศาลวัดป่าสมอ 100 บาท
คุณหมอบอกว่าอีกไม่นานคงจะได้กินข้าวได้นะแต่ว่าต้องพาไปพบคุณหมอ
หลวงปู่ทองวัดป่าสมอ100 บาท
ทุกๆวันทุกๆวันนะครับผม
หลวงปู่มุขายวัดป่าสมอ 50 บาท
ก็ทุ่มหมดตัวเหมือนกันหมดเท่าไหร่ก็หมดไป เอาชีวิตไว้ก่อนนะครับผม
คุณสำนวนสุขสมบูรณ์
เรื่องเงินค่อยหาเอาตามมาทีหลัง
50 บาทคุณแม่ท่านวงศา 40 บาท
นะเรื่องเงินก็ให้ว่ากันทีหลังนะหมดไปเท่าไหร่ก็หมดให้แค่ให้เขากลับมามีชีวิต
คุณแม่อาสมุทะลุ 40 บาทคุณแม่หวานชัยปัญญา 50 บาท
และก็ได้อยู่กับผมอีกเช่นเดิม จะได้มีความสุขร่วมกันอีกได้ทำงานร่วมกัน
คุณสุทินสุสมบูรณ์
แล้วก็จะมีคุณพ่อแม่
60บาทท่านผู้ใหญ่อรุณทองนาค
เข้ามา ช่วยเหลือเหมือนเดิม นะสวนชมเหล่านี้เป็นสวนชมของทุกท่าน
บ้านหมองเลขหมู่ 12 100บาทค่ะนี่ก็คือรายนามผ้าป่าเนาะค่ะที่ได้ตั้งต้นเนาะค่ะ
เพราะว่า ทุกท่านช่วยเหลือผมไปก็กลับมาทำงานให้ทุกท่านดูให้ทุกท่านดู
ค่ะสำหรับเจ้าภาพที่ได้แจ้ง
ทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านช่วย
สวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้เนาะค่ะคือเป็นคืน
รับชวนชมไปก็จะกลับเอามาทำงานให้ทุกท่านดูว่า
ที่สี่ในการสวดพระอภิธรรมคุณแม่ให้เสือพงเนาะค่ะค่ะที่เจ้าภาพมาแจ้ง
ชวนชมทำกันแบบไหนชวนชมที่ใกล้จะตายจะทำแบบไหนชวนชมที่มีแผลเวอะวะใหญ่ๆ หรือจะหัวโขนโคนนิ่มเราวิธีอย่างไรแก้ไขบ้าง
ฟังมาสวดอภิธรรมเนาะค่ะกับนี้เนาะค่ะคุณครูโรงเรียนคุณพ่อวิทยา
จะมีหลายวิธีในการแก้ไขชวนชมเราต้องการ ให้ออกดอกทำไมไม่ออกดอกเอาแบบเต็มต้นแบบนี้อันนี้ดอกเยอะมากนะหนอนลง
รวมคือคุณพ่อ นิสัยเฮาเนาะค่ะพระคุณใหญ่อรุณทองนาค
ก็บอกว่าใช้ปุ๋ยอันนี้พูดตรงๆนะเราไม่ต้องปิดบังหรอกกันว่า
บ้านน้องเหล็กไทยหมู่ 12 หอท
เราจะเลี้ยงแบบโอ้โหแต่มีดำเกิดอย่างนั้นเลี้ยงได้แต่ว่าจะให้สวย
นองสักคำกี คุณทองคุณมโนชา ค
เป็นไปได้ยากนะ
ุณเครือวัดสมุนโลก
อันนี้พูดตรงๆนะ และจะเกิดความท้อ
คุณลุงทองคำฝากสำรวยบุญจะไล่จากคุณก้า
สิ่งที่ว่าทำพวกปุ๋ยพวกยาไม่ได้แพงนะไม่ได้แพงเลยนะ ยาตัวหนึ่งใช้ได้เป็นปีนะแล้วก็ราคาที่
คุณพัชราพรกาลเกตคุณสำเนียงเสือคง
ไม่สูงด้วยถูกด้วย ต้องอันนี้ที่ผมไม่ค่อยทำค่อยแนะนำในสิ่งเพราะว่าชวนที่บ้านผมไม่มีน้ำผมไม่มีน้ำ
คุณแม่สวงวงศา ค่ะนี่ก็คือรายงานที่ได้มาแจกความจำนงในการ
รถไม่มีน้ำส่วนตัวจะใช้น้ำของหมู่บ้านก็ได้
เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในคืนนี้เนาะค่ะ
วันละตุ่มสองตุ่ม แน่นอนนะวันละตุ่มสองตุ่มไม่สามารถ ลดชวนชมในหลักพันหลักหมื่นต้นได้นะเพราะว่าผมทำเยอะว่าตั้งแต่พ่อเมล็ดตั้งแต่อะไรขึ้นมามันต้อง เล็กๆก็เล็กๆกันแหละนะตั้งแต่เบี้ยพันมันก็รวมหมดก็เป็นหมื่นใช่ไหม รวมหมดไงตั้งแต่ต้นกล้าเลยที่เราเพาะ หากผมมีที่ดีๆนะอันนี้พูดตรงๆนะมีแหล่งน้ำไม่ดี ผมจะทำชมให้เป็นล้านต้นเลยเชื่อไหม จริงถ้าผมมีที่ดีๆนะมีบ่อน้ำมีแหล่งน้ำดี ผมจะทำชมให้ได้1 ล้านต้นเลยเพราะว่าผมจะทำทุกวันผม ไม่ขี้เกียจทำหรอกทำวันละหมื่นต้นเนี่ยไม่นานหรอกก็ได้ล้านต้นนะครับผมแป๊บเดียวเอง แต่ถ้าเรามีน้ำมีอะไรที่สมบูรณ์นะครับผมและผมก็จะพัฒนาสายพันธุ์ชมให้สวย ให้แข่งขันกับชมต่างประเทศได้ด้วย ผมรู้วิธีการขยายพันธุ์รู้วิธีการ สร้างสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาด้วย หลาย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 ดอกหลายชนิดนะ ออกจากบ้านผมไปเยอะนะสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆออกจากที่นี่ไปไม่น้อยนะเพราะว่าผมส่งไปทั่วประเทศไทยออกไปไม่น้อยนะสายพันธุ์ที่ผมพัฒนาขึ้น แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ทำเองขึ้นมา แต่ว่าบางสายพันธุ์ผมก็รับเข้ามานะรับเพื่อนในประเทศและในต่างประเทศด้วย รับเข้ามาแล้วก็มีสายพันธุ์ที่พัฒนาเอง แล้วก็สายพันธุ์ที่ผม ผสมขึ้นมาเอง แน่ถ่ายแล้วเนี่ย เห็นไหมพูดยาวเหยียดเลย โอเคนะเมื่อกี้เครื่องไฟเรียกว่าเครื่องไฟเนาะเครื่องไฟดังแรง กำลังมีกำลังใจแรงดีขึ้น อันนี้ผมทุ่มทุนสุดตัวหมดคือหมดอะไรก็เกิดก็ให้เกิดไปนะ ก็พร้อมกับชีวิตของเจ้านี้ด้วย ต้องอยู่ด้วยกันนะครับผมขอบคุณคุณป้าคุณพ่อคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวต้นนี้จะเอาไว้ถ่ายดูบ่อยๆนะดอกไหนที่ไม่สมบูรณ์ผมจะดึงทิ้งเพราะว่าหนอนลงเพราะว่าจะมีตัวหนอนอยู่ข้างในด้วยกลัวว่าจะไปติดกันนะ อันนี้ก็เอาออกได้แล้วนี่ เดี๋ยวจะ หนอนยังอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บไปทำลายไม่งั้นหนอนเหล่านี้ก็จะออกมาลงดอกใหม่ไปเรื่อยๆนะต้องเก็บทิ้งด้วย ถ้าไม่เก็บทิ้งไม่ต้องห่วงหรอกว่า ดอกจะดกแค่ไหนชมแต่ละต้นถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีให้ปุ๋ย โอเคจบนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณที่ให้กำลังใจผมมาทุกๆวัน ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวหาภาพหน้าปกก่อน ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ